ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับเรามางานแต่งของไอซิดผัวผีไม่ไหวนะครับผมวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ หลวงปู่นะครับผมหลวงปู่ ปู่จอมปลวกปริศนานะครับผมคืออยู่บริเวณ พระแถวๆวัดพระวัดป่านะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวันนี้เราเดินทางไกลกันเช่นเคยนะครับเพื่อหาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝาก FC กันเช่นเคยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางกันครับผมแต่ได้ยินข่าวว่าถูกทุกงวดนะครับ
โอ้เป็นร้อยพระบาทของปูใช่ไหม
FC เอาถูกทุกงวดจะเป็นแบบไหนงวดนี้จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ครับปูครับ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
ครับนมัสการทั้งสองปูนะครับเนาะ
ค่ะ
เมื่อนี้กับพวกลูกหลานเดินทางมา ทางไกล ได้ผ่านมาทางนี้ก็เลยมาแวะอยากถามประวัติเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เนี่ยปูก็จะเป็นน่าสนใจเพราะว่าเห็นแล้วขึ้นมาน่าเลื่อมใส อันเพิ่น เป็นอหย่างปูอยู่เทิงๆหั่น
มันเป็น เขาสร้างมาพระบาทจำลองไว้หลายปีแล้วประมาณ30-40 ปี
โอ้ครับรอยพระพุทธบาทจำลอง อยู่บนยอดเขาเลยบ่ปู
สร้าง นี่เขานะ
อืม
ไอ้แม่ก็มาสร้างเมื่อปี54นี่แหละ
โอ้ครับ เพิ่นเริ่มมาสร้างปี 54 ครับ
มันเป็น สร้าง
อันวัดนี้ก็ตั้งมาโดดมาเลยปู
ปีหลายปี หลายปีแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะคือว่า จอมปลวกนี่ขึ้นเองเลยบ่ค่ะ
ขึ้นเอาออกก็บ่ออกดอกออกก็ขึ้น
เอาออกก็บ่ออก
อันนี้ขึ้นหลายกว่าเก่า
พระอยู่บ่ได้ที่ซั่นค่ะจอมปลวกขึ้นเต็มอยู่ค่ะ
ก็
ครับแต่ก่อนเป็นกุฏิของผู้ใดปู
มีกุฏิหลังเดียวน่ะกุฏิเจ้าอาวาส
โอ้ มีกุฏินี่หลังแรกบ่ปู โอ้
มันก็เป็นจังซี่ล่ะมีกุฏิเป็นกุฏิเจ้าอาวาส
กุฏิเจ้าอาวาสเก่า
องค์ก่อนเพิ่นก็มรณภาพไปข้อยมาที่แรกข้อยก็อยู่กุฏินี้
ครับ
ก็บ่นั้นมันได้ประมาณสัก20 กว่าปี ที่ขึ้นอยู่
ตั้งแต่ปลวกมาขึ้นบ่ครับ
ที่แรก
20 กว่า
ป๊า
ก็ขึ้นน้อยๆแล้ว
ปี
ป๊าดโธ่
อ
อันนี้ขึ้นคักื
ม
อืม
เอาออกก็ขึ้นคือเก่า ใช้ยาหยังสักผู้ใดว่าจั่งใดดีก็ขึ้นคือเก่า
ขึ้นคือเก่า
จักสิว่าจั่งใด
ก็เลยได้ย้ายออกบ่ปู
เรื่อยที่กี้มันไล่ขึ้นมา
ครับผม หม้องอื่นบ่ขึ้นก็แปลกเราไปขึ้นแต่หั้น
ก็ ขึ้นเท่านั้นล่ะ อันนี้ขนาดที่นี้มันว่าตายมาเลยมันจะนำมาเสียเต็มสุดพุ่นแล้วเบิ่งขา
อืม โอ้ครับ
ได้หลายปีได้ก็มีเสียงก็ขึ้นคือกันที่ได้
ครับผม
ค่ะคือว่าทางแอดมินได้ยินข่าวว่าปู่โชคตลอดแม่นบ่ค่ะเป็นนิมิตบ่ค่ะ
ก็โอ้ยก็ไปเรื่อยๆจังซั่นน่ะมันก็ยามนั่นนั่นนั่นก็คือว่าน่ะของมื้อนี้ ก็
เป็น ทางอันมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาผานกเขาทั้งผานกเขาโอ้ทั้งอัน ผู้พม่านครับมาแต่งงานมานั่นเพิ่นก็เลยผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะโอ้เพิ่นแนะนำว่า
อ๋อ
ญาติโยมเพิ่นว่าตั้งหาปู่เพิ่นเด้อซั่นว่า
อืม
เพิ่นให้โชคผู้ผ่านไปผ่านมาผู้แวะไปหาเพิ่นนี่เพิ่นให้โชคตลอดว่าซั่น
อืม
ทุกงวดทางแอดมินก็เลย เบิ่งมาเลยบ้านซ้ำบางอยู่ไสน้อว่าซั่น
เราได้ยินมาแต่ไสเนาะบัดนี้
บ้าน นะครับ ก็ได้ยินมาแต่ปู้นะปู่ทางบ้านเนี่ยก็
อ๋อมันมี บ้านนี่มันมีหลายวัดเด้
ครับผม
4-5 วัด
สี่หาวัดเนาะครับเนาะ
บ้าน
ครับ
น้อยๆบ้าน ประมาณ100กว่าหลังคา
ครับโอ้บ้านน้อยๆประมาณ100กว่าหลังคา
ที่ประมาณ30หลังคามันคือมันก็ธรรมดาคนเฮาอยู่ไปมันก็เจริญขึ้นไปเรื่อย
โอ้ครับผม ครับครับ
บ่มีหยังดอกข้อยก็มาอยู่นี่สมัยแต่กี้ข้อยก็ย่างธุดงค์มาอยู่เทิงเขา
ครับ
บำเพ็ญภาวนาก็ย่างต่ออันนี้มารอบสองก็เลยมา หลวงตาเพิ่นได้มรณภาพก็เลย มาเปลี่ยนศาลาให้เพิ่นใหม่
ครับ
ก็กำลังสร้างโบสถ์ก็บ่ทันไปเท่าใด ก็ค่อยสร้างไปมีก็สร้างบ่มีก็เซาไว้
ครับอันที่อันเป็นตั้งอันนี้ไว้ได้ปูเพิ่น เห็นตาเสาอยู่นี่เด้เป็นจังได
โบสถ์ โบสถ์โบสถ์
โบสถ์บ่ครับ
โบสถ์หลังนี้วางศิลาฤกษ์พร้อม ในหลวงรัชกาลที่10ขึ้นครองราชย์
คือว่าปูนิมิตดีมาเป็นตลอด
ค่ะนี่คือจอมปลวกเนาะค่ะเนาะ จอมปลวกขึ้นกุฏินะคะ
ญาติโยมก็มีโชคลาภนำตลอด
แอดมินจะพาเข้าไปเบิ่งนะคะ ปู่นิมิตบ่คะ
จะไปถ่ายเอารถนะจะไป
3848
ครับ
ฮะ3848
ทะเบียน
บ่ได้เกี่ยวกับทะเบียนมันดอก
3848 เด้อค่ะ
บ่เกี่ยวกับทะเบียนบ่ปู่
บ่ได้เกี่ยวกับทะเบียน
ครับ
อาจจะมีอยู่ ปลายท้ายมันสิติดไว้ตัวหนึ่งเท่านั้น
โอ้ไปปลายทางคิดเป็นตัวหนึ่งเดี๋ยวสิพา FC ไปเบิ่งครับไปปลายทางกัน
เดี๋ยวไปถ่ายเอารูปได้
ปู่เพิ่นนิมิตเกี่ยวกับรถบ่
ครับผมครับบ่เพิ่นสิเกี่ยวกับรถซื่อๆแต่ว่าเพิ่น
อ๋อ
เกี่ยวกับยางมันสี่ล้อถอดออกหมด
สี่
อ๋อ
ในนิมิตมีเท่านั้น
ล้อถอดออกหมด
อ๋อ
ยางรถสี่ล้อถอดออกหมดเด้อค่ะ
อ๋อ
ยางมันก็สิกลมๆตัวเนาะ
เอาเป็นปริศนาธรรมเนาะค่ะ
ครับผมครับอืม
ยางมันก็สิกลมๆสี่ล้อมันก็ถอดออกหมด
ครับผมโอ้
โอ้
สิว่าง
เข้าใจแล้วครับเออ 40 40แม่นๆ
40แม่นบ่ล่ะ
ผู้ใดก็ตีถือบอกจังซั่น
ๆอืมแม่นครับ
ผู้ใดก็ตีถูกปู่ว่า
ครับ ครับ
เอานี่คือ
แต่ว่างวดก่อนนี่
อืม
เขามาให้ไว้
อ๋อ
เขามาให้29
ครับ
29
แล้วถามเขา
โอ้งวดก่อนก็เข้าเป๊ะๆตัวนี้
เขาว่าออกว่านี่ออกว่านี่ล่ะ
อืม
อีกตัวหนึ่ง ขึ้นมาพร้อมกันเป็น2 3 4 ถามเขาเขาบ่ปาก
อืม อ๋อ
<laughs> มีเท่านั้นแหละ
ครับ
พ่อเถอะ
อืม
โอ้มันสิกลับตัวเก่าอยู่บ่ปู่
บ่29มันออกไปแล้วเดี๋ยวก็มันบ่ออก
ครับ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 
29มันออกไปแล้วตัวเขาเว้าไปมันบ่ทันออก
ครับ ครับ
ก็พอดีแล้วเนาะ3ตัว2ตัวก็เท่านั้นล่ะ
ครับผม
แต่สิออกบ่ออกบ่ฮู้จักล่ะเอาละ
2 3 4
ฮะ
มาพาเครื่องไปถ่ายเอาไป
ครับ ครับผมครับ สาธุสาธุครับ
ถ่ายหยังเกี่ยวกับ
สาธุสาธุครับ บัดนี้สิขออนุญาตปู่เข้าไปเบิ่งอัน
เอาขออนุญาตปู่เด้
ขึ้นไปเลย
อค่ะ
จอมปลวกนะปู่นะ
เข้าไปเลยทาง
ค่ะ
ครับสาธุสาธุครับ
เที่ยวเพิ่นให้ก็สิเห็นตัวเลข
ครับ
ค่ะเกิดมาโดนแล้วเด้เนาะ
ที่นี่คือตัวเลขตั้งนั้น
ครับ
ค่ะปู่20 กว่าปี
เปิดประตูไว้ด้วย
เดี๋ยวแอดมินหาหม่องย่างก่อนนะคะพี่น้อง
อืม
โอ้ปวกเต็มไปหมด
ไปสักที่เลยนะ เบิ่งดู
เต็มเลยอ่ะ
เต็มไปหมดเนาะค่ะเนาะตามไปน้ำขันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะจอมปลวกค่ะ
ปลวกเริ่มขึ้นจากกุฏิหลังนี้นะครับเด้อเพิ่นโปรยออกมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
บัดนี้ขึ้นทุกเสาครับ FC ครับโอ้ครับ
<laughs> มันอยู่ค่ะพี่น้อง
ขึ้นทุกเสานะครับเนาะ
มันหาแนวทางฝาก FC เนาะค่ะป้าดแม่นความอาจารย์เพิ่นว่าเนาะ
เราก็เดินทางมาไกลครับ FC ครับ
มื้อนี้มาไกลเนาะ
จอมปลวกขึ้นเสานี่นะครับเนาะหลักกระด้านในนะครับ FC ไปเบิ่งด้านในหม่องที่ขึ้นหมดทั้งหกเสาครับน่าแปลกบ่ครับ
อืม
FC จนเพิ่นเจ้าบ้านเพิ่นอยู่นำบ่ได้ครับเพิ่นบ่ได้นอนนะครับเนาะ ด้านนอกครับ FC เสาทุกต้นนะครับ FC
สิพาเขาไปเบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ
ครับเนาะ บ่น่าเชื่อเลยครับ
จนพระอยู่บ่ได้เนาะค่ะจอมปลวกขึ้นคักหลาย
ของเพิ่น ครับเนาะ
ตัว FC
ขึ้นที่สอง
เอาค่ะแต่แนวทางของปูสิเป็น
เสาว่า มีทั้งหมด
ล้อรถซี่ล้อถอดออกหมดเนาะค่ะ FC ตีเอาเนาะอันนี้บ่มีทะเบียนบ้านบ่ปู
แต่ขึ้นเสาเลย
บ่มีเบอร์กุดบ่ มีเบอร์กุดบ่ค่ะปู มีเบอร์กุดบ่ค่ะ
โอ้ยคุณนะครับ FC ครับ
เบอร์กุด
ค่ะเบอร์มีเบอร์ห้องเบอร์หยังบ่ค่ะ
จักแล้วผู้ไปเขียนไว้ในบ่มีหรอก
บ่มีบ่ปู
โอ้จอมปลวกขึ้นตลอดเลยบ่ปู
ใส่ให้เต็ม
ตั้งแต่เต็มหมดว่าซั่นครับ FC ครับจนอยู่
โอ
ยึดพื้นที่มาแล้ว
้ค่ะ
โอ้คุณนะครับ FC ครับ
ยึดพื้นที่มาแล้ว
ครับ
ตะกี้แห่งดันอยู่นะ
จนนอนบ่ได้เนาะพระจนอยู่บ่ได้เอา
จนอยู่บ่ได้ แม่น
อยู่ได้อยู่ดอก
อยู่ได้อยู่ไปเลยบ่ปูปูเลขที่วัดเท่าไหร่ครับปู
266
นี่ห้องนี้ไหม
266
266
266
266นะคะ 266นะคะ
อยู่ไสนะ
266นะครับ FC
เบิ่งเอาเด้อค่ะ
234 ครับ266แล้วก็มี 4004
ธูปเฮาสิบ่ได้จุดธูปเอาบ่ค่ะ
บ่ได้เด้
ยืมไฟแช็กแหน่ค่ะยืมไฟแช็กแหน่
บ่มี
มียืมไฟแช็กนำมาปู่เพิ่นให้แหน่ค่ะ FC ก็ส่องเบิ่งเด้อค่ะ FC เพื่อเห็นตัวโชคตัวหมานเนาะค่ะเอ้า จอมปลวกขึ้นกุฏิจน
เอ้า FC
พระเพิ่นอยู่บ่ได้เนาะค่ะ
พอไอ้ตังเห็นอยู่หั่นนะครับ FC
จอมปลวกขึ้นหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็
FC เบิ่งกันเด้อครับเด้อนะครับ
โอ้อยากขยับกล้องค่ะแอดว่าซั่นเอาค่ะอยู่นิ่งๆก่อน <laughs> แสดงว่า FC เห็นแล้ว ส่องเบิ่งเด้อค่ะแอดมินก็สิจุดธูปเสี่ยงทายให้ FC ไว้เป็นแนวทางอยู่ค่ะ
โอ้เห็นเนี่ยเห็นชัดเลยนะ
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่า เห็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์มาใต้คลิป
อย่าไปจับอย่าไปจับ
ค่ะ FC ไว้อยู่นิ่งๆว่าซั่นเด้อ
อืม
ก็สิปักธูปเสี่ยงทายอธิษฐานจิตเอาเด้อ FC แปลกคือกันเนาะค่ะเนาะจอมปลวกขึ้นทุกเสาเลย
คือมีโชคกันทุกงวดใช่ไหมครับพ่อไว
จอมปลวกขึ้นกุฏิ
แม่น ค่ะเอา ขอโชคขอหมานกับภูมิบัดภูมิบ้าเนาะค่ะ จอมปลวก ให้โชคนะคะ
ได้เลขที่แล้ว
บ้านเลขที่ 34
อืม
โอ้บ้านเลขที่34เนาะค่ะหลังนี้เนาะหลังที่จอมปลวกขึ้นหมดขึ้นเต็มกุดเนาะ โอปอโอปอเอาอันปากกาเอากระดาษมาแหน่ กระสมุดมาแหน่ ค่ะ บ่เคยมีไผมาขอเด้อค่ะ ตัวเลขจะเป็นเลขเก้าแล้วค่ะเลขถูก
เอา
เลขธูปเป็นเลข9 ค่ะ
คือมุนติวๆซั่นเนาะมัน
เบอร์ห้องคือ34นะคะ
เบอร์ห้อง34
ค่ะ
โอ้เบอร์ห้องกุฏิหลังนี้นะครับเด้อ
กุฏิเพิ่นค่ะเบอร์กุฏิเพิ่น
คือ 34ครับ FC ครับ
เลขธูปออกมาแล้วเนาะค่ะ
เลข9ครับเลขธูปออกมาแล้วครับ FC นะ เดี๋ยวสิพาแอดมินกับสิพาย่างขึ้น ไป หากุฏิไอ้เปิงรอยพระบาทอยู่บนยอดเขาเด้อครับเด้อ FC ครับ FC เห็นอีหยังบ่ครับอยู่ในจอมปลวกครับ ตัวเลขอยู่ในจอมปลวกเห็นบ่ครับ
ชัดชัดค่ะนี่ นี่อยู่นี่
ชัดอยู่
นี่ตรงนั้นกล้องจังซี่ นี่เด้อ นี่อยู่ตรงนี้เออตรงขาวๆเนี่ย
นี่
นี่ตรงเนี้ย
โอ้นั่นดิเห็นแล้วเห็นแล้วครับ
แม่น
คือหมุนติ้วๆซั่นเนาะบัดเนาะ
สัญญาณบ่ดี ตัวแรกเป็นเลขเก้านะคะมาลุ้นเลขธูปเนาะ FC สิเห็นคือกันกับเลขธูปบ่
เขาครับ FC เขาบังนะครับเด้อ
สัญญาณบ่ค่อยมี ค่ะเป็นทีมงานแรกที่มาตามแนวทางเนาะ
คือเพิ่นถูกหลาย เพิ่นก็เลยบ่นั่นนะครับ FC
ค่ะแต่เจ้าอาวาสเพิ่นก็เข้าตลอด
เพิ่นเข้ามาตลอด
เพิ่นเข้าตลอด รถสี่ล้อถอดออกหมดเพิ่นว่าเพิ่นให้เป็นปริศนาค่ะ
อ๋อ ครับเป็นปริศนารถ เขียวเพิ่น 4ล้อนี่เพิ่
เลข 3
ค่ะ
นถอดออกเบิดทั้ง4ล้อนะครับ
บ่เกี่ยวกับทะเบียนรถเพิ่นว่า
ครับบ่เกี่ยวกับทะเบียนรถครับเพิ่นว่า4ล้อถอดออกหมดครับ
93 ค่ะเลขธูป
เลขธูปตัวที่สองออกแล้วเด้อค่ะ เป็นเลข3นะคะ
เป็นเลข 393
เป็น 9
FC ก็ได้ยินตามนี้นะครับเด้อ FC ครับ
อ่านได้เด้อค่ะ
93
คิดว่าคงเป็น939 FC เห็นชัดป่ะครับเลขธูปครับ
อืม
หัวเลข9นะคะ
939ค่ะ
กลับหัวด้วยครับเด้อ39หรือ36นะครับเนาะกลับหัวเอา
939นะจ๊ะ
FC ครับ กลับเอาเล่น2โตตัด2โตครับมาขอโชคขอลาภครั้งแรกเจนที่ฐานที่นี่ บอท่านมีผู้ใดมานะครับมีทีมงานเข้ามาชุดแรกครับ FC ครับ
ขอใหม่นะคะ
เห็นเป็น37อยู่ตรงจอปลวก6 FC เอ้ยมางามแต่86ตัวนี้เนาะ เห็นคนละหม่องนะครับเนาะ939ชัดเจนครับ FC ครับ เป็นเลขถูกนะครับเนาะ
เลขถูกงามเนาะค่ะเนาะ
ครับเลขถูกงามอีหลีครับ939บ่มีบินมีแตกเลยครับ FC 939บ่มีบินมีแตกครับ งามอีหลีส่วน เลขของกุฏินะครับเนาะคือเป็น34หลวงปู่เพิ่นนิมิตว่า รถถอดออกเบิดทั้ง4ล้อนะครับเด้อล้อกับกลมๆอยู่แล้วนะครับเนาะ ถอดออกเบิดทั้ง4ล้อ FC สิตีเป็นตัวใดก็ให้ FC เตียวด้วยครับเด้อแต่ว่าแอดมินก็ว่าเพิ่นก็บอกชัดปานนั้นนะครับก็ต้องตีก็ว่าได้นะครับเนาะ คือ40 34เลขธูป936ครับ FC ชัดเจนแล้วครับ FC 93ทางทีมงานก็ได้มีโอกาสมาขอโชคขอลาภนะครับเนาะ แมงงัว
ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางค่ะ 93934 กับ 40 เนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นให้กับปริศนามาว่าล้อรถสี่ล้อหลุดออกเบิดบ่เกี่ยวกับทะเบียนรถเพิ่นว่า
แม่นครับ
ก็สิ40เนาะค่ะ เอา
ชัดเจนอยู่ 40นะครับเนาะ
ค่ะ